โน่นโน่น แอบดูลิงกันครับลิงครับลิงนี่นี่เจ้าลิงจ๋อโน่นปีนรถผมแล้วนอน ครับโน่น โน่นเจ้าลิงจ๋อโอ้ยไปแล้วตามผมไปกินแล้วโน่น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 ไปแล้วไปแล้วมึงดีดทั้งคืนนะกินกาแฟกู มือเป็นไร ฮะ มือเป็นไรเนี่ยโดนอะไรมา ฮะ โดนอะไรมา ดูมือลิงเน่าครับเนี่ยลิงคุณกะลานะครับ สงสัยรถจะเหยียบมันนะครับเนี่ยโอ้โห ใครมีผู้เกี่ยวข้องเข้ามาหน่อยครับเข้ามาช่วยมันหน่อยเนี่ย มือมันเจ็บนะครับเนี่ย น่าจะเน่านะ นี่ครับอยู่คุณกะลานะครับคุณกะลานะครับ มือมันเน่านะครับ สวยได้ฮะเฮ้ย <laughs> สายแล้ว <laughs> เฮ้ย <laughs> โอ้ ไล่กาดเลยพวกมึงนี่ <laughs> แน่ แน่ลิงลิง ซุนหงอคง ซุนหงอคงครับซุนหงอคง นี่ซุนหงอคง <laughs> นี่ครับ นี่ครับ อยู่เขตของคุณกะลานะครับ นี่นะครับเขตคุณกะลานะครับเนี่ย คุณกะลา คุณกะลานะครับเนี่ย อนุสาวรีย์คุณกะลานะครับนี่ นี่ครับ ใครจะให้อาหารลิงก็มาให้ได้นะครับแถวนี้ คุณกะลานะครับ ผมอยู่แถวนี้นะครับ คุณกะลาครับนี่ มีสถานที่นั่งเล่นเดินเล่นอยู่นะครับ นี่ นี่ครับ สวนของคุณกะลานะครับเนี่ย นี่นะครับ คุณกะลาก็เยอะสมัยก่อนเยอะครับเดี๋ยวนี้ก็ ลดลงไปเยอะนะครับ นี่ตัวนี้นะครับแขนแขนเจ็บนะครับ ลูกหลานคุณกะลาบาดเจ็บนะครับเนี่ย แขนเขา แขนเขาเป็นแผลนะครับเนี่ย ดูนะครับ ไม่รู้ไปโดนอะไรมาครับ โอ้ยหาคนมาช่วยเหลือเขาหน่อย เขาอยู่ใกล้ถนนนะครับเกิดอุบัติเหตุน่าจะเกิดอุบัติเหตุ ตายแล้ว น่าสงสารครับเราก็ช่วยอะไรเขาไม่ได้หรอกเราก็ได้แค่ดูนะครับ ตอนเขาเจ็บเขาก็เดินลำบาก ขึ้นต้นไม้ได้แบบไม่รู้เออ นะครับคลิปนี้ก็ เท่านี้นะครับ อยู่ ถิ่นของคุณกะลานะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ เดี๋ยวตะลอนออนทัวร์ครับผมครับสวัสดีครับ สวัสดีครับอืม